ปตท.ราคาหุ้นไม่ไปไหน แต่โบรกให้ราคาเป้าหมาย ห้าสิบเจ็ด บาท แล้วทำไมราคาถึงไม่ขึ้นสักที วันนี้ Bon Longtun Time ชวนทุกคนมาคุยกันครับว่าปตท.ทำอะไร มีแผนลงทุนอะไรบ้าง โบรกวิเคราะห์ไว้อย่างไร และราคาเป้าหมายเป็นเท่าไหร่ ส่วนสุดท้ายเราจะมาสรุปกันนะครับว่าที่ราคาหุ้นปตท.ยังนิ่งๆอยู่ เป็นเพราะอะไร ติดตามชมกันนะครับ ก่อนจะไปคุยกัน ผมขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาให้กำลังใจ สนับสนุนติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับ Longtun Time ด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆเลยครับ ผมขอเริ่มจากข้อมูลของปตท.และการประกอบธุรกิจกันก่อนนะครับ ปตท.เริ่มต้นจากการเป็นองค์กรของรัฐ ชื่อว่า องค์การก๊าซธรรมชาติแห่งประเทศไทย มีวัตถุประสงค์ในการจัดหาน้ำมันเพื่อให้เพียงพอต่อการใช้งานในประเทศ แล้วก็มีการเปลี่ยนโครงสร้างสองครั้งด้วยกัน ครั้งแรกเปลี่ยนโครงสร้างเป็นรัฐวิสาหกิจชื่อ การปิโตรเลียมแห่งประเทศไทย จากนั้นมีการแปลงสภาพเป็นบริษัทชื่อบริษัทปตท.จำกัดมหาชน โดยมีกระทรวงการคลังเป็นผู้ถือหุ้นรายใหญ่ จากเดิมที่ปตท.ดำเนินงานแค่จัดหาและจำหน่ายน้ำมัน ปัจจุบันปตท.ทำธุรกิจหลากหลายมากครับ เรามาดูว่าทำอะไรกันบ้าง ธุรกิจของปตท.ที่ดำเนินการเองมี สาม ธุรกิจด้วยกัน ได้แก่ หนึ่ง ธุรกิจก๊าซธรรมชาติ ปตท.ทำแบบครบวงจรเลยครับ ตั้งแต่จัดหา ขนส่ง แยก จัดจำหน่ายก๊าซธรรมชาติ ธุรกิจที่สอง ธุรกิจการค้าระหว่างประเทศ ปตท.จัดหานำเข้า ส่งออก และทำการค้าระหว่างประเทศ ในรูปแบบผลิตภัณฑ์ต่างๆ เช่น น้ำมันดิบ ก๊าซปิโตรเลียมเหลว ผลิตภัณฑ์ปิโตรเคมี น้ำมันปาล์ม และผลิตภัณฑ์อื่นๆ ธุรกิจที่สาม ธุรกิจทางด้านเทคโนโลยีและวิศวกรรม ดำเนินงานด้านวิศวกรรม อสังหาริมทรัพย์ ดิจิทัล และเทคโนโลยี สนับสนุนการดำเนินงานธุรกิจของปตท.รวมทั้งพัฒนาธุรกิจใหม่ๆ เพื่อสร้างโอกาสใหม่ ผลักดันให้ปตท.เติบโตมากขึ้น นี่คือ สาม ธุรกิจหลักที่ปตท.ดำเนินการเองนะครับ ส่วนธุรกิจที่ปตท.ลงทุนผ่านบริษัทย่อย จะมีอยู่ สี่ ประเภทธุรกิจด้วยกัน ประเภทที่หนึ่ง ธุรกิจสำรวจและผลิต ลงทุนผ่านบริษัทปตท.สผ.หรือ ปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชน pttep นั่นเองครับ ดำเนินธุรกิจตามชื่อเลย คือสำรวจและผลิตปิโตรเลียม ทั้งในประเทศไทยและต่างประเทศ ธุรกิจประเภทที่สอง ธุรกิจน้ำมันและค้าปลีก ลงทุนผ่านบริษัทปตท.น้ำมันและการค้าปลีกจำกัดมหาชน OR นั่นเองครับ ดำเนินธุรกิจน้ำมันและค้าปลีกทั้งในและต่างประเทศ ธุรกิจน้ำมันที่เราคุ้นเคยกันดีเลยก็คือ ปั๊มปตท พี ที ที Station ปตท.ก๊าซหุงต้ม รวมไปถึงการขายน้ำมันในเชิงพาณิชย์ให้กับเรือ เครื่องบิน และอุตสาหกรรมต่างๆอีกด้วยครับ และธุรกิจค้าปลีกที่เราคุ้นเคยกันดีก็เช่น คาเฟ่อเมซอน เท็กซัสชิคเก้น จิฟฟี่ ฮั่วเซ่งฮงติ่มซำ สำหรับหุ้น OR ผมได้จัดทำคลิปความยาว สิบห้า นาทีเอาไว้ จะลงลิงก์ไว้ที่คอมเมนต์นะครับ ใครสนใจสามารถคลิกเข้าไปศึกษาข้อมูลของหุ้น OR กันได้เลยครับ ประเภทธุรกิจที่สาม ธุรกิจปิโตรเคมีและการกลั่น ปตท.ลงทุนผ่าน สี่ บริษัทด้วยกัน ได้แก่ บริษัทไทยออยล์จำกัดมหาชน หรือว่า Top ดำเนินธุรกิจการกลั่นและจำหน่ายน้ำมันปิโตรเลียมที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย มีผลิตภัณฑ์ปิโตรเลียม เช่น ก๊าซปิโตรเลียมเหลว น้ำมันเบนซิน น้ำมันดีเซล และยางมะตอย บริษัท พี ที ที Global Chemical จำกัดมหาชน หรือว่า gc ดำเนินธุรกิจปิโตรเคมีและการกลั่นครบวงจรที่ขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศไทย มีผลิตภัณฑ์แบ่งได้สามกลุ่มได้แก่ ผลิตภัณฑ์ปิโตรเลียม ผลิตภัณฑ์อะโรเมติกส์ ผลิตภัณฑ์โอเลฟินส์ บริษัท irpc ประเทศไทยจำกัดมหาชน หรือหุ้น irpc ดำเนินธุรกิจผลิตภัณฑ์ปิโตรเลียมและปิโตรเคมีที่ครบวงจร มีธุรกิจไฟฟ้าและสาธารณูปโภค ธุรกิจท่าเรือและถังเก็บผลิตภัณฑ์ และบริษัทสุดท้ายที่อยู่ในประเภทธุรกิจปิโตรเคมีและการกลั่นก็คือ พี ที ที Tank Terminal จำกัด เป็นผู้ให้บริการท่าเทียบเรือและรับเก็บจ่ายผลิตภัณฑ์ปิโตรเลียมและปิโตรเคมีของปตท.นั่นเองครับ ประเภทธุรกิจที่สี่ก็คือธุรกิจไฟฟ้าและสาธารณูปโภค ปตท.ลงทุนในบริษัท Global Power Synergy จำกัดมหาชน หรือ gpsc นั่นเอง ประกอบธุรกิจหลักในการผลิตและจำหน่ายไฟฟ้า ไอน้ำ น้ำอุตสาหกรรม และสาธารณูปโภคอื่นๆ จะเห็นได้ว่าธุรกิจของกลุ่มปตท.มีเยอะจริงๆนะครับ ส่วนใหญ่จะหนักไปทางธุรกิจพลังงานเป็นหลัก แต่ช่วงหลังๆ ทางปตท.พยายามจะสร้างธุรกิจทางด้านอื่นเพิ่มขึ้น เพื่อบริหารความเสี่ยง และบริหารโครงสร้างให้มีสัดส่วนธุรกิจที่เหมาะสมมากขึ้น ปตท.จึงจัดทำแผน ห้า ปี ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ที่จะพัฒนาธุรกิจในด้านอื่นมากขึ้น ด้วยงบลงทุน เก้าแสนสี่หมื่น ล้านบาท คลิปนี้เราจะมาคุยในเรื่องของธุรกิจใหม่ที่ปตท.จะลงทุน และได้รับความสนใจเป็นอย่างมากกันก่อนนะครับ โดยจะมีการลงทุนธุรกิจสองกลุ่มหลักด้วยกัน คือ Future Energy ธุรกิจพลังงานใหม่ใส่ใจสิ่งแวดล้อม และกลุ่มที่สองนะครับคือ Beyond ธุรกิจที่จะช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตของคนให้มากขึ้น ส่วนของ Future Energy ปตท.มุ่งสู่ธุรกิจพลังงานหมุนเวียนและยานยนต์ไฟฟ้า ธุรกิจไฟฟ้าพลังงานหมุนเวียน จะมีบริษัท Global Power Synergy จำกัดมหาชนหรือ gpsc เป็นผู้นำหลักตรงนี้นะครับ และปตท.ได้จัดตั้งบริษัทอรุณพลัสจำกัด ทำธุรกิจยานยนต์ไฟฟ้าครบวงจร โดยร่วมมือกับ Foxconn จัดตั้งบริษัท Horizon Plus จำกัด เพื่อขยายตลาดและสร้างฐานการผลิตรถยนต์ อี วี ในประเทศไทย สำหรับรถไฟฟ้า อี วี เรียกได้ว่าได้รับความสนใจสูงมากในประเทศไทยในเวลานี้นะครับ ผมเลยขอคุยเรื่องนี้เพิ่มอีกนิดนึงว่าการที่กลุ่มปตท.ต้องการผลิตรถยนต์ไฟฟ้า อี วี เขามีความพร้อมและมีระบบนิเวศหรือ Ecosystem สนับสนุนแบบครบวงจรเลยนะครับ อันดับแรกเลยคือชิ้นส่วนยานยนต์จะใช้เมล็ดพลาสติกจากต้นน้ำก็คือ พี ที ที จี ซี การผลิตแบตเตอรี่จะเป็นการผลิตกลางน้ำโดย gpsc อรุณพลัสทำการผลิตรถยนต์ อี วี และสร้างสถานีชาร์จให้กับปั๊มปตท.ของ OR รวมทั้งขยายสถานีชาร์จไปยังที่อื่นๆ เช่น ศูนย์การค้า โรงแรม สำนักงาน ร้านอาหาร และยังมีบริษัท Fit Auto ให้บริการซ่อมบำรุงรักษารถ อี วี อีกด้วย เรียกได้ว่าธุรกิจรถยนต์ไฟฟ้า อี วี ตั้งแต่ต้นน้ำ กลางน้ำ ปลายน้ำ จนถึงการดูแลผู้บริโภคแบบครบวงจร บริษัทในกลุ่มปตท.มีส่วนร่วมทั้งหมดเลยล่ะครับ สำหรับการลงทุนในธุรกิจที่สองก็คือ Beyond ปตท.ลงทุนในธุรกิจวิทยาศาสตร์สุขภาพ โดยมีบริษัทลูกก็คือบริษัท Innobic Asia จำกัด ที่ดำเนินการลงทุนในธุรกิจยา ธุรกิจอาหาร และธุรกิจเครื่องมือการแพทย์ โดยในธุรกิจยามีการลงทุนในบริษัทโลตัส ผู้ผลิตยาชั้นนำจากไต้หวัน โดยเข้าไปถือหุ้นมากกว่า สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ธุรกิจทางด้านอาหารมีการก่อตั้งบริษัท Nutra Regenerative Protein เพื่อผลิตอาหารประเภท Plant-based หรืออาหารที่ผลิตจากพืช เพื่อจำหน่ายในไทยและภูมิภาคเอเชีย นอกจากนั้น ปตท.ยังลงทุนในธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการเดินทาง ธุรกิจโครงสร้างพื้นฐาน โลจิสติกส์ และธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับ เอ ไอ หุ่นยนต์อัตโนมัติ ซึ่งเป็นอุตสาหกรรมแห่งอนาคตที่ส่งผลดีต่อประชาชนและเศรษฐกิจของประเทศอีกด้วยครับ คราวนี้เรามาดูข้อมูลสำคัญของหุ้นปตท.กันนิดหนึ่งนะครับ ขณะที่ผมกำลังอัดรายการวันที่ สี่ พฤศจิกายน เวลาประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกากว่านะครับ ราคาของหุ้นปตท.อยู่ที่ สามสิบหก บาท มีข้อมูลทางการเงินที่สำคัญ เช่น พี อี อยู่ที่ประมาณ แปด เท่ากว่าๆนะครับ ก็ถือว่าถ้าเราลงทุนณตอนนี้จะได้รับผลตอบแทนคืนทุนเป็นระยะเวลาประมาณ แปด ปีกว่าๆครับ ตัวเลข พี บี วี หรือว่า Price to Book Value นะครับ อยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าห้า เท่า แสดงว่าราคาณตอนนี้ สามสิบหก บาท ถูกกว่าราคาทางบัญชีที่ สามสิบเจ็ดบาทห้าสิบ สตางค์นะครับ ปตท.จ่ายเงินปันผลอยู่ที่ ห้าจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี แล้วก็มีอัตราส่วนหนี้สินต่อทุนนะครับ อยู่ที่ หนึ่งจุดสองหก เท่า ก็ถือว่าไม่ได้เยอะมากเท่าไหร่นะครับณตอนนี้นะครับ งบการเงินที่ทางปตท.ส่งให้ตลาดหลักทรัพย์ยังอยู่ที่งบ หก เดือนแรกของปีนี้ เรามาดูงบการเงินตรงนี้กันก่อนนะครับ ถ้ามีการประกาศงบการเงินในไตรมาสที่สาม ผมจะกลับมาอัปเดตงบการเงินของปตท.อีกครั้งหนึ่ง สำหรับงบการเงิน หก เดือนแรกของปตท.นะครับ จะเห็นว่ารายได้รวมเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งล้านหกแสนกว่าล้านบาทนะครับถ้าเทียบกับงบปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทั้งปีนะครับ จะเห็นว่ามีรายได้รวมอยู่ที่ สองล้านสองแสนกว่าล้านบาท งบ หก เดือนแรกปีนี้ทำรายได้ไปเรียกว่าเกินครึ่งหนึ่งของปีที่แล้วไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนกำไรสุทธิครับ ทั้งปีที่แล้ว สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทำไป หนึ่งแสนกว่าล้านบาท ส่วน หก เดือนแรกปีนี้ทำไปแล้ว หกหมื่นสี่พัน กว่าล้านบาท เรียกได้ว่าถ้าเกิดเราคูณ สอง เท่าไปตรงๆนะครับ เก็บไตรมาสที่สามและสี่ไปเนี่ย ก็มีโอกาสนะครับที่จะทำกำไรสุทธิเนี่ยเติบโตขึ้นมาได้ แต่ในส่วนของกำไรต่อหุ้นนะครับ ปีที่แล้วทำไว้อยู่ที่ สามบาทเจ็ดสิบเก้า สตางค์ต่อหุ้น ปีนี้ หก เดือนแรกเนี่ยทำไปอยู่ที่ สองบาทยี่สิบหก สตางค์ต่อหุ้น ก็ถือว่ากำไรต่อหุ้นลดลงนะครับจากปีที่แล้ว โอเค เรามาดูความเห็นของบทวิเคราะห์ที่น่าสนใจกันบ้างครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่าหุ้นปตท.ไม่ค่อยมีโบรกมาวิเคราะห์ให้มากสักเท่าไหร่นะครับ ส่วนใหญ่จะไปวิเคราะห์หุ้นบริษัทลูกกันหมด แต่วันนี้โชคดีมากครับ โนมุระพัฒนสินออกบทวิเคราะห์หุ้นปตท.มาพอดีเลย โนมุระแนะนำให้ซื้อ มีราคาเป้าหมาย ห้าสิบเจ็ด บาท โอ้ เป็นยังไงกัน เรามาดูรายละเอียดการวิเคราะห์กันนิดนึงครับ ทางโนมุระบอกว่าไตรมาสที่สาม กำไรหลักของปตท.จะมาจาก pttep ที่ได้รับผลบวกจากราคาน้ำมันดิบและก๊าซธรรมชาติที่ปรับตัวสูงขึ้นมา แม้ว่า OR จะมีกำไรลดลงไปมากก็ตาม แต่ธุรกิจโดยรวมยังคงเติบโตอย่างชัดเจนครับ ซึ่งทางปตท.ได้แจ้งตลาดหลักทรัพย์ว่าไตรมาสที่สาม มีกำไร สองหมื่นสามพัน กว่าล้านบาท เพิ่มขึ้น หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ year on year หรือว่าช่วงเดียวกันกับปีที่แล้วนะครับ โดยมียอดขาย ห้าแสนห้าหมื่น กว่าล้านบาท เพิ่มขึ้น สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วน อี บิทด้า หรือกำไรก่อนหักดอกเบี้ย ภาษีและค่าเสื่อม อยู่ที่ หนึ่ง แสนหนึ่งหมื่น กว่าล้านบาท เพิ่มขึ้น หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ year on year เมื่อพิจารณาราคาทางบัญชีของปตท ซึ่งตอนนี้อยู่ที่ สามสิบเจ็ดบาทห้าสิบ สตางค์ ราคาในวันที่ สี่ พฤศจิกายน ประมาณสัก สิบเอ็ดโมงกว่าๆเนี่ยแหละครับ อยู่ที่ สามสิบหก บาท ถือว่าราคาต่ำกว่าบุ๊ก และค่า พี อี อยู่ที่ประมาณ หก เท่า เรียกว่าราคาถูกที่สุดในรอบ ห้า ปีเลยล่ะครับ ทางโนมุระจึงแนะนำให้ซื้อราคาเป้าหมาย ห้าสิบเจ็ด บาทครับ นี่ก็เป็นบทวิเคราะห์จากโนมุระพัฒนสิน ทาง Longtun Time ขอขอบคุณที่ออกบทวิเคราะห์ดีๆมาให้กับพวกเราด้วยนะครับ คราวนี้เรามาคุยประเด็นที่ราคาหุ้นปตท.ไม่ไปไหน ขึ้นลงอยู่แค่ หนึ่งถึงสอง ช่องนะครับ จนหลายคนแซวว่าเป็นหุ้นหวีทองคำ ก็คือราคาขึ้นลงเป็นซี่ๆเหมือนหวีนั่นเองนะครับ ผมเช็คข้อมูลมาหลายด้าน ก็พอจะสรุปประเด็นที่สำคัญได้แบบนี้ครับ เมื่อก่อนหุ้น PTT หุ้นปตท.นะครับ ยังมีการรวบรวมหลายๆธุรกิจของปตท.ไว้ที่เดียวกัน ไม่ได้แยกบริษัทออกมาจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์เหมือนทุกวันนี้ พอแยกบริษัทออกมา เช่น pttep PTT gc OR บริษัทที่แยกออกมา ก็จะมีวิสัยทัศน์ มีทิศทางของธุรกิจที่แตกต่างกันไป แล้วก็จะมีข่าว มีสตอรี่เป็นของตัวเอง ธุรกิจก็จะมีความชัดเจนมากขึ้น นักลงทุนก็สามารถเลือกลงทุนกับธุรกิจที่เขาต้องการได้โดยตรงครับ ซึ่งเราจะเห็นได้จากบทวิเคราะห์ของโบรกเกอร์ที่ออกมานะครับ จะเน้นไปที่ตัวบริษัทเลย เช่น บทวิเคราะห์ของหุ้น pttep บทวิเคราะห์ของหุ้น OR อะไรแบบนี้ จะไม่ค่อยเห็นบทวิเคราะห์ของหุ้น PTT สักเท่าไหร่แล้ว เพราะโบรกเกอร์ก็มองว่า PTT เนี่ยเป็นบริษัท Holding Company เป็นบริษัทแม่นะครับที่ถือหุ้นบริษัทต่างๆไปเรียบร้อยแล้ว หลังจาก PTT ไม่ได้รวมธุรกิจทุกอย่างไว้ที่เดียวแล้ว ข้อมูล story ต่างๆก็เลยหายไปด้วย ไปอยู่ที่บริษัทลูกซะเป็นส่วนใหญ่ และพอเป็นบริษัทแม่ที่รับรายได้จากบริษัทลูกที่อยู่ในอุตสาหกรรม commodity ที่ต้นทุนมีความผันผวนสูง บางบริษัทกำไรไม่ค่อยดี ก็ส่งผลให้การคาดการณ์ทิศทางและงบกำไรของปตท.เนี่ยก็ทำได้ค่อนข้างยากครับ ประเด็นที่สอง PTT ใหญ่มากก็จะเคลื่อนตัวค่อนข้างช้า หลายๆโปรเจกต์ เช่นธุรกิจ EV ที่ PTT เนี่ยร่วมกับ Foxconn สร้างโรงงานผลิตรถยนต์ EV ก็จะเริ่มผลิตและจำหน่ายได้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และตามข่าวที่ออกมา PTT จะเติบโตในธุรกิจ EV ได้เต็มที่เนี่ยต้องรอถึงปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม เลยครับ เรียกได้ว่ากว่าจะรับรู้รายได้เต็มที่ก็ต้องรอกันนานเลยครับ ประเด็นที่สาม PTT ยังหาธุรกิจใหม่ๆที่ทำให้ว้าวหรือว่าเซ็กซี่เนี่ยยังไม่เจอ ก็เลยไม่มีสตอรี่ใหม่มาสร้างความน่าสนใจ มาดึงดูดให้กับนักลงทุนเข้ามาลงทุนได้มากพอ ส่วนประเด็นที่สี่ PTT ต้องช่วยแบ่งเบาภาระค่าครองชีพให้กับประชาชน เช่น สนับสนุนเงินกองทุนน้ำมัน ให้ส่วนลดค่าก๊าซหุงต้ม ตรึงราคาขายก๊าซ เอ็น จี วี ลดต้นทุนการผลิตไฟฟ้าของกฟผ.ซึ่งตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา จนถึงประมาณกลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะครับ ปตท.ใช้เงินอุดหนุนแบ่งเบาค่าครองชีพไปแล้วมากกว่า หนึ่งหมื่นสี่พัน กว่าล้านบาท ด้วยภาระความรับผิดชอบแบบนี้ทำให้ปตท.ไม่สามารถทำกำไรได้เต็มที่ การจ่ายผลตอบแทนให้กับผู้ถือหุ้นก็ลดลงไปด้วยนั่นเองครับ นี่ก็เป็นสี่ประเด็นที่ผมรวบรวมมา และคิดว่าทำให้ราคาของหุ้นปตท.ไม่ไปไหนนั่นเองครับ สำหรับความเห็นของผม ปตท.เป็นบริษัทที่ใหญ่มากอันดับต้นๆของประเทศไทย มีโครงสร้างธุรกิจที่จำเป็นต่อการใช้ชีวิตของคนอย่างมากมาย ปตท.ยังสามารถสร้างรายได้และกำไรได้อีกยาวๆครับ ก็คงต้องรอความชัดเจนว่าจะมีธุรกิจใหม่ที่จะมาช่วยพลิกให้ปตท.เติบโตแบบก้าวกระโดดในอนาคตได้หรือเปล่า ถ้ามีสัญญาณมาราคาหุ้นก็คงจะมีการปรับตัวสูงขึ้น แต่ตอนนี้ยังไม่มีสัญญาณชัดเจน ราคาหุ้นก็จะเป็นแบบนี้แหละครับ เป็นหุ้นหวีทองคำกันต่อไป อีกเรื่องหนึ่งที่ผมมองว่าส่งผลบวกให้กับหุ้นปตท.เป็นอย่างมากนะครับ ก็คือการที่ปตท.ตัดสินใจเข้าสู่อุตสาหกรรมรถ EV แบบครบวงจร เพราะว่าถ้าปตท.ยังเน้นผลิตและขายน้ำมันแบบเดิมๆ ปตท.จะไม่สามารถก้าวเข้ามาในอุตสาหกรรมรถยนต์ได้ง่ายๆ เพราะมีผู้ผลิตรถยนต์ที่ใช้น้ำมันเป็นเชื้อเพลิงอยู่เยอะมากๆ การแข่งขันก็จะทำได้ยากมากครับ แต่พอรถไฟฟ้า EV เริ่มทำตลาดในไทยมากขึ้น ตรงนี้เรียกว่าเปิดโอกาสให้ปตท.เข้ามาทำธุรกิจได้ตั้งแต่ต้นน้ำยันปลายน้ำได้ง่ายขึ้นมากเลยล่ะครับ เราคงต้องรอจนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็น่าจะเห็นสัญญาณที่ชัดเจนมากขึ้นครับ หวังว่า อี พี นี้จะทำให้เพื่อนๆรู้จักปตท.ในหลายๆมุมมากขึ้นนะครับ ใครมีความเห็นหรือมีประเด็นอื่นเพิ่มเติม มาคอมเมนต์บอกกันได้นะ เพื่อนๆท่านอื่นจะได้มีข้อมูลที่เป็นประโยชน์ไปพร้อมๆกัน Longtun Time ได้เวลาลงทุน ขอบคุณและสวัสดี ขอให้ทุกคนมีสุขภาพที่แข็งแรงลงทุนมีกำไรนะครับ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ